แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยค่ะอาจารย์มองว่าที่เขากล่าวกันว่าอีกสิบปีกรุงเทพจะจมบาดาลนี่ก็มีความเป็นไปได้หรือเปล่าคะ
ครับเอ่อเรื่องนี้เนี่ยอย่าไปตระหนกเอ้ยอย่าอย่าไปตระหนกเกินไปนะครับขอให้ตระหนักรู้ไว้ว่า มันไม่ได้มาพรวดเดียวแล้วจมไปเลย นะมันมาเตือนอย่างนี้นะครับธรรมชาติเป็นอย่างนี้เหมือนขณะนี้ที่เขามาเตือนภาคใต้ นะครับว่า มีร่องมรสุมเข้ามานะครับมีการกัดเซาะชายฝั่งทะเลอย่างหนักหน่วงมากขึ้น นะลักษณะเดียวกันนี้ก็กำลังจะเกิดขึ้นกับใน พื้นที่ของ ที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาเช่นกันนะครับว่าเขามาเตือนแล้วว่าปีนี้นะท่วมอย่างนี้แล้วนะถ้าตัดสินใจจัดการกันไม่ดีเนี่ยนะ ก็คราวหน้ามานะครับอาจจะหนักหน่วงพอๆไม่น้อยไปกว่านี้แล้วนะ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้เนี่ย นะครับอาจจะน้อยกว่านี้แล้วแต่ว่า ความรุนแรงของมันอาจจะไม่น้อยไปกว่านี้แล้วอาจจะมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปนั่นก็คือเขามาเตือนแต่เขาอะ ที่เขาบอกว่าสิบปีจะจะท่วมเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้เกิดขึ้นทันทีทันใดนะครับเขาจะมามาเตือนนะครับสังเกตให้สังเกตให้ดีในเรื่องของธรรมชาติต่างๆที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับ มันก็เป็นจุดน่าสนใจน่าสังเกตอย่างหนึ่งธรรมชาติและปรากฏการณ์ต่างๆเนี่ย มันเตือนเราอยู่เสมอถ้าเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง ชีวิตนี้เราสามารถอยู่ได้นะครับกับธรรมชาติแล้วก็อย่างมีความสุข ด้วยการปรับตัวครับ
คือนักวิชาการเนี่ยก็สามารถที่จะพูดได้เพราะคุณไม่ใช่เป็นคนที่ลงมือปฏิบัติคือเหมือนกับคุณไม่รู้หรอกว่าในทางปฏิบัติมันทำได้ไม่ได้มันมีข้อติดขัดตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้อาจารย์มองยังไงอะคะ
นักวิชาการบางคนอาจจะเป็นอย่างที่เขาบอก แต่นักวิชาการบางคนก็ไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเขาไม่ได้ทำงานอยู่ในเฉพาะในห้อง นะครับบางบางคนก็ไม่ได้ไปทำข่าวเขาว่าเขาไปทำงานตรงไหน จริงๆแล้วนะเขาไปทำไปลงไปอยู่ตรงไหนบ้างมีใครไปดูบ้างไหม ก็อาจจะเห็นบางคนที่ออก เห็นออกไปมีข่าวแล้วก็ไปทำตรงนู้นทางนี้แต่ไม่มีใครไปเห็นว่านักวิชาการบางคนก็ไม่ได้ทำอย่างนั้น นะบางคนก็ลงไปทำนะครับบางในบางเวลาปกติที่เขาไม่ได้สอนเนี่ยก็ลงพื้นที่ครับนักวิจัยเขาต้องทำวิจัยเขาต้องทำงานในพื้นที่นะครับต้องลุยงานต้องไป ปรึกษาหารือต้องไปคุยกับชาวบ้านแล้วถึงจะมาพูดอย่างนี้ได้จะมาบอกอย่างนี้ได้
มันเกิดมาจากการลงข้อลงลงพื้นที่หาข้อมูล
ใช่ ใช่ครับไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆออกมาพูดอย่างนี้เฉยๆนั่นมันอาจารย์ที่สอน
ทำวิจัย
จะว่าไปแล้วเด็กเดี๋ยวนี้อาจารย์มัธยมก็ไม่ได้ทำอย่างนี้แล้ว นักวิชาการโดยเฉพาะนักวิชาการทางด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับ ไม่มีทางเลยครับถ้าไม่ถ้าไม่ลงพื้นที่แล้ว คุณไม่ได้ความรู้แน่นอน คือการเทรนของเรานะในลักษณะของที่คณะเราทำเนี่ยนักศึกษาคุณจะมาจบปริญญาตรีจากไหนมาเรียนโทที่นี่นะคุณต้องลงพื้นที่ทั้งหมดมีถึงสี่ field trip เน้นการปฏิบัตินะครับไปนอนกลางดินกินกลางทรายไปอยู่เต็นท์อยู่ป่าไปอยู่ไปให้เก็บตัวอย่างน้ำตัวอย่างดินทำอย่างนั้นครับนักวิชาการบางแขนงต้องทำอย่างนี้ ต้องลงพื้นที่การเรียนรู้โลกใบนี้ต้องเรียนรู้จาก outdoor การเรียนการสอนภูเขาทะเลแม่น้ำคือกระดานดำของของเรา ต้นไม้ใหญ่นั่นแหละครับคือห้องเรียนของเรานี่คือนัก อยากอยากให้ ใครก็ตามที่คิดว่านักสิ่งแวดล้อมเรียนยังไงนะมาตามทำข่าวดูจะได้รู้ว่าสิ่งแวดล้อมที่นี่เรียนกันยังไงนะครับเรียนกันแบบ เรียนกันแบบลงมือทำจริงๆนะก็เราก็ลงลงลงไปทำวิจัยนะเก็บข้อมูลต่างๆเราถึงจะมาจะมาตอบโจทย์ประชาชนได้ครับ
สุดท้ายนี้อาจารย์อยากได้อะไรเป็นของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลคะ
ครับ ถ้าถามว่า อยากได้อะไรเป็นของขวัญปีใหม่จากรัฐบาล สิ่งที่ คนคนหนึ่งต้องการ และหลายคิดว่าหลายๆคนต้องการก็คือ อยากเห็นภาพบ้านเมืองเนี่ยสงบร่มเย็น ปราศจากความขัดแย้ง นะครับ ขอให้ สร้างบรรยากาศของความ รัก นะบ้านเมืองที่ตื่นขึ้นมาตอนเช้าน่าอยู่น่าอาศัย บ้านเมืองเขาสงบร่มเย็น มีวิถีชีวิตการดำเนินชีวิตที่ทำมาหากินอย่างเป็นสุข สงบราบเรียบไม่ต้องโดดเด่นอะไรเป็นระดับหนึ่งของโลก นะแต่ขอให้เป็นบ้านเมืองที่ สงบร่มเย็นไม่มีการ แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน นะครับ แล้วก็ผู้คนในชาติเนี่ย ก็มีความ มีความ รู้สึกว่าเขาปลอดภัย ปลอดภัยเมื่อ อยู่ในบ้านเมืองนี้อยู่ในอยู่ใน ความสงบร่มเย็น เหมือนอย่างที่เขาเคยเป็นมา นานแสนนานก่อนที่จะมาเกิดเรื่องราวต่างๆมากมายในในในช่วง ห้าหกปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ แล้วก็ สิ่งนั้นนะผมคิดว่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ที่จะ เป็นของขวัญ